สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม วันนี้มาแลนหินคลุกครับผม ผู้ใด ต้องการหินคลุก สั่งได้ครับ ราคาบ่แพงครับผม ใส่มาอย่างจุใจเลยครับคัดมาให้จุดที่เลย หน้าฝนแล้วครับหน้าบ้านแฉะหน้าหน้าบ้านจืด หน้าบ้านมีน้ำน้ำขัง สั่งได้ครับ ราคาไม่แพงครับผม สนใจก็ทักแทรกเข้ามาได้ครับ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดครับผม สั่งได้ครับ ราคาเบาๆ ราคาไม่แพง ไป เบิ่งเอารถครับเนี่ย สวดจงอางเลย เต็มไปหมดเลย ล้นทีบล้นแดนเลยครับผม ผู้ใดต้องการสั่งได้ครับผม ราคาไม่แพงดังที่คิดครับผม เอาครับผู้ใดต้องการสั่งได้ครับทักแทรกเข้ามาได้ครับผม ยินดีให้ บริการครับผม ราคามิตรภาพราคากันเองครับ ราคาไม่แพงครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ขอลำลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเพียงแค่นี้ครับครับรอชมอีกคลิปหน้าครับ